สบายดีย่างสาวๆทุกคนวันนี้มาพบก,กับต้นอีกนะวันนี้โค้ดกับยูในป่าทุกคนหากลุกทุกคนนี่หากตื่นเมย์เมยประกาศเมื่อคืนนี่นะ,ะการป,รารปราร่าทุกคนเอ้ยเมย์องโมงหรือตีซองข้ามปืนย่างประการกับสีทุบมาทุกคนนะประกาศก,ก,กับลับมตีซองว่าเมาย์ การไก่เนี่ยเมื่อคืนนี้เพราะว่าปลามันมั่มีทุกคนแกงโวยกับน้ำลายทุกคนนอนโวยใหญ่มมนมีปลามีปลาแต่ลงมาได้น้ำลึกทุกคนนะเอาโคบซซ่งลงพปถึงดินทุกคนนี่บรรยากาศย่ำเช้าทุกคน,นเด็ดโซก่กระจายมากนะมัน นี่ทุกคนไม้ลำนี่น้ำไหลมาน้ำซัดมาเนี่ยลำบ,บกง่ายเลยนี่ช่วงอุ้มคมนไปนี่หอบนี่โด่แต่คนมันหักรุมคนบางสภาพบางเงามันหลายปีแล้วหรือม,มันอายุมันไม้นี่ ตอนนี้ทางทีมงานเฮากำลังนึงนน่งข้าวนึ่งน้ำนะทุกคนนะเมื่อคืนนี้นอนแจีบพักนะทุกคนนอนฟังเสียงน้ำไหลเป็นแต่อ่อนทำเร็นซาิบ้านเฮานี่เดีเ๋ยวเฮาเมื่อบ้อนทุกคนทีมงานเฮาไปการเมื่อคืนนี้ว่าเวันได้อีหยังแน่น,นะโซนนกนนี่ทุกคน

โอ้โหไปต่มดโอ้โดี๋ยวผมจโตตัวใหญ่เนาะงน้องหนูน้อยสองโตกระถางทุกคนที่เพิ่นประกาศเมื่อคืนนี่เพิ่นได้ละน้องหนูเนี่ยสองโตนี่กินเช้าแล้วคนขวดมึงเนี่ยเกก้อยได้ในเช้าแล้วทุกคนนะเนี่ยงอหนึงเข้ากัน เดี๋ยวเ้าไปรัดเสาสักหน่อยทุกคนยังไงให้ให้ดูให้กินว่าได้ยินเสียงก็กรอกมันทงอยังกับพูดนะนู่นหนึ่งวันนอนหายแล้วบาทนี่ห้าวกะได้ไปรัดเสาได้ทุกคนนี้นะให้ทางทีมงานเฮ่าพ่อบอนและสามคนเขาเขาเจ้าไปการแล้วเมื่อคืนนี้ได้แต่กระทางทุกคนกับนูน้อยช่องตูนี่ถ้าไปรัดเสาไป ไปผู้เดียวก่อนนึงเขานึงน้ำทาอยู่มันอยู่ปวดเศ้านั่นแหละ เาไปหาลาเช้ากับ่ได้อยังน,นทุกคนนะวันนี้เหาก็จีได้เมื่อบอดแล้วไปน,นี่เมื่อหากินขากินน้ำแล้วพาทางทีมงานไปเบิงทำโพกทุกคนนะมันมาจะไปเบิงทำโพกเพื่อนเคยเห็นแต่มาหันโปกกับทางทีมงานกันนั่งลินตัวชับตั่ทาม,มันอยู่ทุกคนนี่เป็นย่างปลาไว้นี่ปลาเขาการเมื่อคืนนี่แหละน,นี่ไดโนเสาร์กันทุนกคนทางทีมงานไปการเมื่อคืนนี่นี่กระปลากะ ข้าวใบก้านป่านี่กับทางถึงห้าแล้วชุดอันนี้เพิ่นไปก้านอีกตั้งห้าทุกคนน่ะอันตะการป่าเพิ่นก็ไปที่ข้ามาให้จุ๊ยให้กินบ่ะนี้นี่ละก้อยได้ต้นสาวล้วทุกคนมาดี้ข้าวจิมาให้มีปิงทุกคนเอาปิงพ่อชำร้าก้อนนิดนึงแล้วมาก้อยทุกคนนะเพราะว่าข้าวปิงก้อนมันจะข้าวทุกคนปีก กีนแฮมก็น้อยนึงนี่มึงอยอะไน้อยเสาับอะนะ หมายเลขห้จสิบคามมายเลขห้าสบาม หลังจากเข้าปิ้งกระทางคางไว้เดี๋ยวเข้าไปปิ้งปลาดุกอีกคนมไปนี่ปิ้งปลากินข้าวไอชองเมนูมมาหนี่ทั้งปิ้งปลาทั้งก้อยกระทางเลยร้ปลากระถิ่มค่ายงวัวทากตีงานนะไปหาเอาในใดนะวันนี้ข้าชิมาถ้าเกิดทุคนหลังจากเข้านี่ไปแล้วนะปลาจำรู้ทุมปเปิ้นปลาดุก ปุกหินทุกคนมันยูดตามเงื่อมหินในสุลลายอยู่ในป่านะอัน,นอยู่ตามแถวบ้านยู่างอยู่หน้านะปามันจะตะเรเลิกอันนี้มันยูดตามที่หินนี่แต่ไม่ปุกหินนี่ให้โตมันตามคือหินนี่อันนี้เข้าออไปคางได้ไหมนี่นะนนนจนาะเข้าออถ้าเกิดแล้วก็ đứng cầm đúc cầm đúc hát tổ bà cả, được à, ta tự động tình thủy kháu bà ta ăn ừ. bà em luôn, ừ. bà ta ăn bà bà ta bà ta ăn bà bà ta ăn ừ. phạm rồi nó nó già rồi nè, nè, cò tê. Ở đây trời Ở đây trời ơi. Ở đây trời ơi.

หัครบตอนนี้เฮาวกะใบเอาแต่ชิ้นแล้วบางทีมัน,นมห,ห้อยทุกคนตัวฟืนกระดุกนะครับทีมก็ได้ประมาณเช่นนี้ละเดี๋ยววันนี้เฮาจีมาปรุงเคิร์กไส้มาหนิวันนี้เฮาจีมาปรุงเคิร์กนะทุกคนหลังจากเฮาใบเอาชิ้นอีกอย่างแล้วเฮาวีบมาหน้าวเก่อนทุกคนหอาส้ม ก็แ้ินเดีเยวนี่กันส่มันาวแล้วทุกคนตันนี้เครื่องหอมนะพริกกับพริกดิบนี่เฮาลืมพริกเฮามากราคาเขาโค่ทุกคนหมดเลยกว่านี ายกอปีนึงกินที่นึงทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันมันอึดแล้วแล้วกันนะมันไม่จากไม่มีแล้วมีอยู่แต่มันตัวง่ายมันมันรักนะทุกคนนะก็ลายเห็นแล้วมันโตน้ำโตลงน้ำทุกคนมันอยู่ว่างน้ำง่ายนะมันนอนอยู่เพื่นเวลาคนไปนี่เหีคนไปมันโตลงลงนาวมาแล้ววันนี้ให้มมาชิมบ้างแซ่บดูบ่ ทุกเอาละก้อยกระถางไ้ชิดกีกินทงกัม่ทุกคนก้อยได้ไรดามดีเลย ใจน้อยชาวน้อยหรือกระปอมยักษ์อพอหลังจากเข้าปรุงเครื่องก้อยแล้วเขากะท่าปิ้งปลาทุกคนปิ้งปลา,าทั้ละชุกท่านหนึงปิ้งปลาดุกเขากับปิ้งปลากานี่ก็โหกระท้าทุกคนนะที่ย่างละชุกกับปิีกอันนี้เอาปีกปีใหม่เอาปีกใหม่ เท้าทายเข้าชางน้อยทุกคนเอากินข้าอิม่มจะพาทางสิ่งานไปเบิ้งทำโพงทุกคนนะทำโพงอยู่พุะ่ะวันท้อไปการเมื่อคืนนี้ทางสิง่านเพิ่งจะไปแต่ค่อยกับค่อยมาชองคำเธอละอบานบนพามากับหัวหน้าข้าพามานะก็ออยังหูว่าทางมีทำโพกทุกคนแต่ทำกับสไตล์แบบทำมมยตี่แล้วทุกคนแต่ทำนี่มันมีตุ๊แบบชาวบ้านเขา ไทยประพูดแล้วเดีนะ๋ยวกันเขาลงมาเลี้ยงงูเลี้ยงควายาลา่ะไว้โต้ยตั้งเขานอนประจับอยู่ฮันทุกคนเดี๋ยวเขาถ้าเขาอีกหน่อยไปเบิ่งว่าบรรยากาศมันเป็นแบบใดนะาดูฝลนี่ว่าควายมาฤดูแรงทุกคนกคนุณละแต่ค่อยมาต่อธวิดกับแต่คว้าทรายเพชรยูทูบทุกคนนะมาน้ำพอบานพอบานดอกของคนตอนนี้ก็ถ้าพิมงานเทาลงมือเลยนะลงมือเลยอือ จโจดโหลดเถอะทุกคนจำตัชิจตานเพื่อกินน้ำก่อนทุกคนเสีบละเพื่อนเธอหักละไปเอาน้ำต้มกาแฟทุกคนเด็ดน้ำฮอนต้วน้ำฮอนกินกาแฟทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็กินกาแฟแล้วก็พาเพื่อนไปอินดานคือว่าทุกคนนะเพื Work, ่อนมีเคยมาเพื่อนหากมาแต่ไทยได้นี่เลยก็ ประมาณห้าเดินแล้วอนขึนมากะมันไปให้ง่ายกับห้าปีเลยทุกคนเป็นก็มาบานผมค่อยๆไปในไทยทุกคนนะไปเลี้ยงกุ้งฝั่งไต้ฮกสิบห้าวันมาอยู่กรุงเทพอยู่ลาดพร้าวหกซอยหกสิบสี่ฮันให้งานล้างแอร์ได้ประมาณสามเดือนเลยกับเป็นไขรก็ขึ้นมาทุกคนมาคนเข้าก็ไปทางที่ใหญ่ นี่ปีงกุดุกอ,อก่ะชุกแล้วนี่มาอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ตามธรรมชาติหากินสบายทุกคนมันเป็นแรงสื่ประเก็ตของมันโะเฮานะทุกคนนี่นะไม่ต้องซื้อ,อยะก,กินยังหาเองมากคนกินข้าวน้ำต้นนี่กอยกระทางอานี้ นี่ปล่อยกระถางทุกคนเจ้าพระเจ้างานคำนาเนี่ยน <JI> um, so ้องมาแต่จานเ้อะสลุกว่ะตัวท่านนอนอยู่ ตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวอิม่มมาทุกคนนะเวเลยแต่ทีมง,งานเฮาวยังสามคนมันอยู่ห้องแต่เก้าไปเลยแต่ทีมง,งานเฮาวสามคนทะเลอิมล่มทุกคนนี่นี่ก็จะอิม่มกะจะลุกแล้วนี่มีลุกอยู่นี่ลุกแล้ว,ลลวอ,ลอิม่มนะห้าวกะกินข้าวอิม่มกับพับข้อนหนึ่งทุกคนเดียวพาทถาาทีมง,งานไปเบิง้งทนำนะมันะนะทำโพงเพรมันเป็นแนวแต่ก็ ท่าทติดตาไปน้ากันทุกคนเดี๋ยววันนี้ห้าวจีผ้าทีมงานไปเบื่องทํามนะทุกคนหลังจากเฮาวพักกลหนึ่งนี่ก็จะรับอยู่ทุกคนแต่จําเป็นต้องได้ไปนะทุกคนนะเอาไปนหนึงก็มาามวยทุกคนจะรับเดี๋ยววันนี้ห้าเดินทางไปด้เลยทุกคนนะให้หน้องชายพ่าโบ้ทุกคนเอาไปสามคน เอาไปนี่ก็เอามาไปนั่มันลูกคนชงตัวเพือว่าจะเห็นเล่นทุกคนนะพเพราะแดดดีมืนน้อนี้มาไกล้ทับมีทุกคนมีแต่งมมีแต่ควายทั้งหมดงู่ควายของชาวบ,บ้านของไทยผู้นี่นะทำกับใกล้เลยทุกคนนะน,ะน,ะ,นะน่นนั่นและทำอุตนานี่เดี๋ยวห้ามห้าไปเบ่งเลยมีคนอยู่นยทุกคนนะพเพราะห้าเห็นมาเขาเจ้ากินนี่ มาอดทำทุกคนเด้คนก็มีอยู่พวกใช่ป่นน่าเชาลอทุกคนเอาหากามาหอดคมนมายางมาจากเสานี่ยหางหอดกินนี่ไก่เติมด้วยนี่เป็นยางใส่เสาถึงหอดแล้เป็นเท่งพันมาละมาจองโม่จองควายเนาะโม่จองควายนี่เป็นเอาปูนจีกไว้ทุกคนยันกัดฝนยันฝนเวลาฝนตกยันน้ำไหลเข้าเขานอนอยู่เตียงข้างเขานอน พอห่าวลงกันเถอะครับคุณผู้ใดมีนจะยันนิดเดียวเถิงไปเลยตอนนี้เ่าขึ้นมาอยู่หลังทับมาทุกคนนะชุดสูงชุดเลยจะทำนี่ต่างถิ่งงานเ่าวกันมานี่อยู่ทับมันคบทับพันน่าชะลาะทุกคนสามคนเขาเจ้าหาขึ้นมาวันนี้นะเขาขึ้นมาจกมวัจกควายเขา หลังจากพาทีมงานมาฮอดทับมันทุกคนตอนนี้เห้ากันได้ขึ้นมาอยู่หลังทับมันทุกคนนะเฮ่าพักเช่าอยู่ห,ไหมไม้ทุกคนวันนี้อากาศดีทุกคนนะลมพัดเย็นเลยวันนี้นะสังเกตบลงใบไมล้ลมพัดแห้งเพราะว่าเฮ่าหนังอยู่จุดสูงชุดของทับเลยนะเพราะว่าที่นี่มันมีสตญ,ญานเน็ตจะญย่านทรทุกคนสบายหมหมหมไม้ไปแต่เมือ่อปูทุกคนปูนาบานะหุมไม้นะเบอร์มันดกกรมน,นี้ ลคลิปนี้ค่อยกัดชีได้คอจบเพลงคานี้นะทุกคนนะขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพอกันไหม่